จังหวัดอยุธยานะครับ เกจิดังเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามนะครับ หลวงพ่อปานวัดวัดมงโคนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ รูป หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับ แต่ณปัจจุบัน นะครับนะพระที่ปีลึกที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามหนึ่งในเบญจภาคีก็คือหนึ่งในห้าเหรียญที่หายากนะฮะรุ่นแรกเนี่ย ราคาหลายสิบล้านนะครับสวยๆนี่หลัก10ล้าน นะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับปี 68 วัดกระสัง นะถ้าใครรู้จักวัดกระสังนะจะเป็นวัดที่หลวงพ่อกันอุปถัมภ์ นะครับมาตั้งแต่นมนานและตั้งแต่ก่อนปี 2500 นะฮะจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อกันขอบิดพิมพ์ขอเบ็ด นะครับเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับปี 68 เพื่อเอาไปใช้บูรณะเสนาสนะนะครับและพระโวสถของวัดกระสัง ซึ่งจะอยู่หน้าวัด พระญาติเลย นะครับใครสนใจกดตะกร้าด้านซ้ายมือนะครับมีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน